สวัสดีครับ ผมนายนิ้งโย่นะครับจาก Thaiware.com นะครับ ซึ่ง ได้รับคำท้านะครับ โครงการ Ice Bucket Challenge มาจากคุณ Yuttana นะครับฮิรันตพร ซึ่งเป็นบล็อกเกอร์ในวงการ ไอ ที นะครับที่ส่งคำท้าผมมาเมื่อวันก่อนนะครับ สำหรับ เงินที่จะนำไปบริจาคผมจะไปบริจาคกับสภากาชาดไทยนะครับ ซึ่งคิดไว้อยู่นานพอสมควรแล้วนะครับพอดีมีโครงการ Ice Bucket มาก็ขอร่วมรับคำท้านะครับ แล้วก็ขอส่งคำท้านี้ต่อไปให้กับคุณชัชวิทย์ก่อตั้งเกียรติกุลนะครับหรือคุณเอก ผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์ Thaiware.com ของผมมากว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ส่วนคนที่สองขอส่งคำท้าให้กับดรวสะ บูรพาเดชะนะครับ หัวหน้าภาควิชาสารสนเทศธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับ และคนสุดท้ายคือคุณนพดลกาบคำนะครับเจ้าของ ซี อี โอ บริษัท Nanosoft and Solution นะครับยังไงขอเชิญทั้งสามท่านนี้มาร่วมกันทำบุญนะครับทำบุญกันกุศลแบบนี้ด้วยนะครับเอาละครับนี้ก็ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ